สวัสดีครับผมประสิทธิ์อินดี้นะครับวันนี้เรามาเจอกันในรายการเปิดกล่องพระนั่นเองนะครับแต่วันนี้นะครับผมเอาวัตถุมงคลที่เปิดกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอามาให้ทุกคนทุกท่านได้ดูกันในวันนี้ได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้รู้จักวัตถุมงคลต่างๆของแต่ละหลวงพ่อแต่วันนี้นะครับผมเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดและวัตถุมงคลไอ้ไข่มาให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับเหรียญที่ทุกคนทุกท่านเห็นอยู่ในณขณะนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือจะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ1 2 3 4 5นี่นะครับผมเอามาให้ทุกคนได้ดูได้ศึกษาผมมีแค่นี้นะครับผมเอามาให้ทุกคนได้ดูกันชัดๆแน่นอนวันนี้และวัตถุมงคลไอ้ไข่มีอยู่1 2 3 4 5เช่นเดียวกันก่อนอื่นเรามารู้จักท้าวเวสสุวรรณกันก่อนนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับท่านมีหน้าที่ปกปักดูแลนะครับคุ้มครองโลกมนุษย์นะครับและท่านยังอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาและประทับทางทิศเหนือมีอสูรลากสดและพวกภูตผีปีศาจเป็นบริวารว่ากันว่าอาณาเขตของท้าวเวสสุวรรณปกครองนั้นใหญ่มหาศาลมากและท้าวเวสสุวรรณยังเป็นหัวหน้าของท้าวจัตุโลกบาลทั้งสี่อันประกอบด้วยพระอินทร์ปกครองทางทิศตะวันออกและพระยมปกครองทางทิศใต้และพระวรุณปกครองทางทิศตะวันออกท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นเจ้าแห่งอสูรจึงมีฤทธิ์พานุภาพมาก คนไทยโบราณนะครับนิยมนำผ้ายันไปผูกไว้หัวเตียงเด็กหัวอู่เด็กนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ดวงวิญญาณอันชั่วร้ายนะครับมาทำร้ายแก่เด็ก ยังมีการกล่าวถึงด้วยนะครับว่าท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับยังเป็นผู้นำเทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานี้นะครับมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและถวายสัตว์ที่จะดูแลพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกตามตำรับตำรานะครับคนเฒ่าคนแก่คนโบราณเขาเชื่อกันว่าใครที่ห้อยบูชาท้าวเวสสุวรรณหรือบูชาท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะจะบังเกิดโชคลาภมากมายร่ำรวยเงินทองมีอยู่มีกินไม่ขาดสนแก้ปีชงเสริมปีชงเทพแห่งปีชงป้องกันภัยจากสิ่งที่เรามองเห็นและสิ่งที่เรามองไม่เห็นป้องกันพวกภูตผีปีศาจวิญญาณต่างๆไม่ให้กล้าเข้ามาทำอันตรายใดๆกับตัวเราและครอบครัวและในร้านนั้นๆ เพราะพวกผู้ผีปีศาจ ยักษ์เป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณ ใครมีลูกเพิ่งคลอดหรือมีเด็กนะครับมักนิยมนำท้าวเวสสุวรรณนี้ไปผูกไว้ตรงปลายอู่ปลายเปหรือว่าที่นอนเพื่อช่วยขับไล่พวกผู้ผีปีศาจไม่ให้กล้าเข้ามาทำร้ายเด็กนั่นเองนี่นะครับเป็นสุดยอดของวัตถุมงคลที่นำหรือว่าให้พานุภาพให้โชคลาภหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับเน้นไปในด้าน ความร่ำรวยมหาเศรษฐีและป้องกันภัยนั่นเองมาวันนี้พร้อมแล้วนะครับสำหรับการที่จะเปิดให้ดูวัตถุมงคลที่ทุกคนทุกท่านได้เห็นกันมาอย่างนานแล้วนะมาวัตถุมงคลอันดับแรกเลยแถวแรกเลยนะครับคือวัตถุมงคลของท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นวัตถุมงคลของ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนั่นเองนะครับที่สร้างขึ้นมาจากวัด ห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์หลวงพ่อพัฒน์ท่านคือเกจินะครับที่มีอายุ 99 ปีฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับไม่ต้องแปลกใจว่ารุ่นนี้ทำไมถึงชื่อรุ่นว่ารวยแสนล้าน 99 นะครับเป็นอายุของหลวงพ่อนั่นเองเป็นอายุที่มงคลมากเหมาะสำหรับนะครับการที่ สร้างวัตถุมงคลก็ว่าได้นี่นะครับเหรียญนี้เขาเรียกว่าเป็นเนื้อชนวนนะครับเนื้อชนวนดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นไก่2ตัวนะและยันของหลวงพ่อให้เห็นสวยๆชัดๆเลยนะครับวันนี้ มาดูกันข้างหน้ากัน เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมแล้วกัน จะได้เห็นชัดๆสวยๆกันนะครับ นี่นะครับลงยาน้ำเงินนะครับลงยาน้ำเงินเหมาะสำหรับคนที่เกิดทุกวันนะครับแต่นะครับจะเน้นนะครับเน้นสำหรับคนที่เกิดวันนั้นวันนี้ ใครอยากจะรู้ทักผมมาก็ได้นะรัศมีแดงนะครับอย่างสวยเลยองค์นี้ออกคลาสสิกคลาสสิกนะ อันดับต่อไปนะครับมาเหรียญดูเหรียญที่2กันเหรียญนี้นะครับสีทองทองอย่างเงี้ยบางคนตกใจเฮ้ยเหมือนเนื้อทองคำเลยนะครับแน่นอนครับเนื้อนี้มีคำว่าทองเขาเรียกว่าเนื้อทองทิพย์นั่นเอง เนื้อทองทิพย์ลงยาส้มรัศมีเขียวเหนียวซับนะครับโอ้ยเหรียญนี้สวยจริงๆนะครับเหรียญนี้สวยจริงๆดูแล้วโหเข้มขลังนะครับบารมีใครที่ได้ครอบครองนี้บอกได้เลยนะครับเป็นผู้ที่โชคดีมากมีวาสนา เขาบอกว่ามีบุญมีลาภวาสนามากๆเลยถึงจะได้บูชาวัตถุมงคลองค์ที่ตัวเองรัก วัตถุมงคลทุกองค์นะครับจะมีเจ้าของนะครับ เราอาจจะเป็นเจ้าของของเขาก็ได้นะมาวันนี้นะครับมาดูกันต่อสี ม่วงนะครับเขาเรียกว่าเนื้อทองแดงลงยาม่วงรัศมีขาวนะครับสวยไหมครับสวยครับผมตอบแทนได้เลยว่าสวยงามมากมาดูกันนะครับข้างหลังจะมีบาร์โค้ดด้วยนะ จะมีบาร์โค้ดด้วยเดี๋ยวผมเอากล้องส่องให้ดูแล้วกันนะครับว่าบาร์โค้ดเนี่ย เขาให้ดูกันยังไงนะครับ นี่นะครับบาร์โค้ดอันดับแรกเลยส่องลงนะครับเลข122ให้ทุกคนทุกท่านได้เห็นกันชัดๆเลยนะวันนี้เลขสวยครับเลขเบิ้ลนะครับ122นะครับเลขเบิ้ลโอ้โหความสวยความงามความละเอียดมาดูครับดูใกล้ๆกัน นี่นะครับโอ้โหท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเทพแห่งความร่ำรวยมีไม้กะทาอยู่ ข้างกลางด้วยนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆเนี่ยนะครับลงยาม่วงอย่างสวยนะใครที่เกิดวันเสาร์นะครับบูชาได้และนะครับ สีม่วงนี้นะครับใครที่เกิดวันจันทร์วันอังคารเน้นช่วยในเรื่องของโชคลาภเงินทองเน้นๆเลยนะครับในเรื่องนี้มาดูเหรียญต่อไปกันนะครับเหรียญกระไหลเงินนะครับบางคนตกใจโอ้เนื้อเงินแน่นอนเลยคุณประสินไม่ใช่นะครับเนื้อกระไหลเงินวิ้งวิ้งอย่างนี้ต้องเนื้อกระไหลเงินเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเนื้อเงินอาจจะไม่วิ้งขนาดนี้นะมาดูความสวยงามครับ โอ้โหกระไหลเงินนะครับขนาดกระไหลเงินยังชัดเจนขนาดนี้ไม่ชัดเจนได้ไงนะครับก็พิมพ์เดียวกันนะ พิมพ์เดียวกันก็ภาพก็เหมือนอันเดียวกัน เลขสวยครับลงท้ายด้วย9นะดูไก่ครับ โอ้โหมีไก่มีถุงเงินถุงทองเรียบร้อยนะครับผมดูเลข99นะครับสมกับรุ่น รวยนะครับรวยสมกับชื่อรุ่นเลยนะครับผม มาดูกันนะครับเหรียญสุดท้ายที่จะให้ทุกท่านได้ชมกัน นะเหรียญสุดท้ายทุกคนได้ชมกันเนื้อนี้นะครับสวยงามมากดูข้างหลังไม่เหมือนใครนะครับมีปิดแผ่นทองด้วยนะโอ้โหเหรียญพิเศษนะครับรายการที่45อยากจะดู code number เสียเหลือเกินนะครับว่า code number อะไร มาดูกันนะหรือว่าไม่มี code number มาดูกันนะครับ โอ้โหเลข code number 238ครับโอ้โหสวยงามจริงๆนะสวยไม่สวยนะครับผมเรียกว่าสวยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมศรัทธานะครับในวัตถุมงคลของนะครับหลวงพ่อพัฒน์และศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณนั่นเองมาดูกันนะครับมาแถวที่2คืออะไรนะครับบางคนสงสัยละคืออะไรวะเป็นองค์หล่ออย่างสวยเลยแน่นอนครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมเป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นนะครับรุ่นเทวาเนรมิตนะครับเทวาเนวนิตก็คือว่าเป็น รุ่นเทวดาเนรมิตนั่นเองนะครับโอ้โหความสวย บอกได้เลยนะครับเหรียญนี้ไม่มีตำหนิดูหน้าครับ โอ้ยแน่นอนดูเสื้อนะครับดูทรง โอ้ละเอียดจริงๆนะครับละเอียดจริงๆงานนี้ใครยังไม่มีนะครับ ควรที่จะรีบหาไว้ได้แล้วนะวันนี้ ตั้งหน้ารถก็ได้นะครับตั้งหน้ารถก็ได้ตั้ง บนหิ้งก็ได้ใส่กรอบบูชาก็ได้ โอ้โหสวยจริงๆองค์นี้นะดูความสวยกันแล้วมาดูบาร์โค้ดกันนะครับ940นะครับ940สวยจริงๆนะสวยจริงๆอย่ามาถามราคานะครับเพราะว่าผมไม่บอกราคาผ่านเขาเรียกว่าไม่บอกราคาผ่าน YouTube นะแต่นะครับถ้าใครอยากจะรู้นะครับทักมาหาผม ที่ Line ID ZAA181 นี่ที่ผมเอาลงไว้ตรงหน้าจอนี่แหละนะ ZAA1810 นะ ZAA1810 นี่นะครับหรือว่าใช้เบอร์โทรนะครับ 0868193986 นะครับโอ้โหองค์นี้สีชมพูนะครับใส่ทรงสีชมพูสวยจริงๆนะ สวยจริงๆนะครับสวยมากๆดูกระบองครับ ขนาดกระบองยังลงยานะครับกระบองยังลงยาโอเคนะครับมาดูฐานกัน525ครับโอ้เรียบร้อย525อ่ะวันนี้ผมแบ่งปันไม่เยอะนะผม1 2 3 4 5นะแต่ถ้าใครต้องการตอนไหนทักผมมาได้เลยมาดูองค์นี้กันสวยขนาดไหนโอ้โห เสื้อนี่เหมือนลายเสือเลยแต่เป็นลายส้มนะครับลายสีส้ม ตำหนิตรงไหนครับตำหนิตรงไหนไม่มีนะครับไม่มีเลย นะไม่มีจริงๆ432นะครับโอ้โหเกือบเรียงกับเกือบ2 3 4นะไปโต๊ดเอานะครับมาดูองค์นี้นะครับผม ดูองค์นี้ต่อไปเลยโอ้โห เหมือนเก่าๆนะองค์นี้โอ้โห ไม่ได้ลงยานะครับแต่สวยงามมาก เห็นเนื้อในทุกอย่างมาดูโค้ดกันครับไปไวๆกันเลย1240ครับเลขนี้1240เฮ้ยมาละบางคนจ้องมาตั้งนานอยากจะดูเหรียญนี้พี่ทำไมสีทองเหลืองอร่ามจังเลย โอ้โห แน่นอนครับสวยจริงๆถ้าเห็นเหรียญจริงนะครับยิ่งจะสวยกว่านี้นะ มาดูกันครับ เขาเรียกว่าเนื้อทองทิพย์นะครับสายเสื้อสีแดงลงยาแดงอีกโอ้โห มาดูเลขกันนะครับ อ้าว เลขหาย เลข2หลักนะครับ83ผลรวมเป็น11นะครับ โอ้องค์นี้ สุดยอดนะครับท้าวเวสสุวรรณโอ้ยใครที่ยังไม่เคยศรัทธาใครที่ยังไม่เคยบูชานะท้าวเวสสุวรรณลองเปิดใจแล้วศึกษาดูนะครับถ้าทุกอย่างนะครับยังไม่ศึกษายังไม่รู้จริงอย่าเพิ่งบูชาก็ได้แต่ถ้าศึกษาแล้วนะครับอยากจะบูชาแล้วทักมาครับผม มาต่อกัน โอ้โหเหรียญนี้อย่างสวยนะ ผมเห็นคนเดียวหรือเปล่าอย่างกับทอง นะครับเอาไปอัดกรอบรักษาเนื้อดีๆอัดกรอบรักษาเนื้อดีๆนี่โอ้โหอย่างสวยไปไหนมีแต่ใครขอชมนะครับองค์นี้ บอกได้เลยมีแต่คนขอชม โอ้โห นะครับมา แน่นอนนะมาดูกันนะครับว่าเลขอะไร เฮ้ย เลข2264นะครับเลขตองเลขเบิ้ลข้างหน้านะครับเลขเบิ้ลข้างหน้า แล้วก็มี พอพานด้วยนะครับนี่โอ้โหทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์อย่างสวย วันนี้นะครับผมเอามาโชว์นะครับมาโชว์แน่นอนมาโชว์แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับอาจจะมี รุ่นครั้งหน้านะครับอาจจะเอารุ่นดีๆสวยๆกว่านี้นะครับมาให้ทุกคนได้ชมกันแต่นะครับวันนี้ของแถมนะครับของแถมเขาเรียกว่าของแถมอีกองค์หนึ่งที่จะโชว์ให้ดูนะครับไม่ได้ใช่ว่าของแถมแจกนะครับ มาเขาเรียกว่าองค์นี้เขาเรียกว่าเนื้อนวะลงยาสองสีลงนะครับลงยาสองสี โอ้ยยังสวยเนื้อนวะนี่ครับคือเป็นเนื้อรองจากเนื้อเงินเลยก็ว่าได้มีแต่คนอยากได้มีแต่คนอยากต้องการนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยแพงอยู่นะครับราคาจะแพงถ้าเนื้อนี้นะดูความสวยครับดูด้านหลังครับ เลข25นะครับสร้างน้อยนะครับสร้างน้อยเห็นไหม โอ้อย่างเข้มขังนะครับอย่างเข้มขังบอกได้เลยนะครับว่าใครยังไม่มีนะครับลองนะครับลองเปิดใจศรัทธาบูชาดู อาจจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นก็ได้บางคนสงสัยนะครับแปลกใจว่าเฮ้ยชีวิตของผมชีวิตของหนูทำไมแปลกๆพี่ประสินทำนั่นทำนี่ทำไมไม่ขึ้นสักทีวันนี้นะครับเราอาจจะไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นว่ามีอะไรเกี่ยวพันเกี่ยวข้องเราหรือเปล่าแน่นอนถ้าบูชานะครับวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณเนี่ยแล้วนะครับจะช่วยในเรื่องหลายๆด้านเลยสิ่งที่เรามองไม่เห็น สิ่งที่ไม่เป็นมงคล สิ่งที่เขาเรียกว่าบางคนกลัวใครใส่แบบคุณทรงคุณใส นะบางคนกลัวของโดนของหรือเปล่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ นี่เลยวัตถุมงคล ชนิดนี้ บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆชีวิตท่านเปลี่ยนแน่นอนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงวันนี้ผมเอาวัตถุมาแบ่งปันอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยวันนี้ผมมาเปิดช่องใหม่คือช่องนี้นะครับเป็นการ ให้ดูเกี่ยวกับวัตถุมงคลเปิดเขาว่าเปิดกล่องนะครับหรือว่าโชว์กล่องนั่นเองวัตถุมงคลของหลายๆหลวงพ่อแน่นอนครับวันนี้สำหรับวันนี้นะผมจะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ใครกดแชร์นะครับผมอาจจะเห็นผมอาจจะมีของรางวัลแจกก็ว่าได้นะแต่อย่าลืมนะครับว่าติดตามผมไว้ก่อนนะครับผม อยากจะให้ครบนะครับผู้ติดตามครบไวๆนะผมตั้งลิมิตไว้อยู่จะได้มีของแจกกันนะครับช่วยกันแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับพระสินอิดีพร้อมวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัตถุมงคลรุ่น รวยแสนล้าน99นะครับและวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ องค์หล่อชื่อรุ่นว่าเทวาเนรมิตนะครับ ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนใครอยากติดตามได้นะครับเบอร์โทร 0868193986 ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม